เรามาถึงถ้ำปลาอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาสื่อ ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปตามเส้นทางที่เขาแนะนำให้ไปนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประตูเก็บค่าธรรมเนียม กันเราไม่ไปซื้อตั๋วกัน
ไปง่ายมาก
อ๋อ มี
ค่ะ
อันนี้ไปให้
กำละ10 บาทนะคะ
เอาไปให้ปลาใช่ไหม
ค่ะให้ปลาหมดเลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญทุกคนนะคะเรียบร้อยเลยค่ะ
หยิบหยิบเลยแม่ไม่เอากระป๋องแม่เป็นถุงมีไหม
มันถุงเหรอคะใส่ถุง
อืม ถือถุงไปไง
เออได้
มีเอาแค่ถุงแล้วก็มาเทให้เขา
เออ
เทใส่เลย
กระป๋องมันก็สวยงามอยู่แต่ว่าอยากได้ถุงไปมากกว่าไง
ค่ะ
เอายายจัดการเลย
หรือว่าเอาเทลงเลย
เทลงไปเลย ปลามันกินหมดนั่นแหละ
ค่ะกินหมด
สวย
นี่แล้วก็
สวยจริง
จะมาอยู่นี่ว่ามีที่คุณยายขายให้หัวอาหารปลาให้เราไปให้หัวอาหารปลา
สวยจริง
ถือว่าช่วย
จึงหลอกก้าใครเนี่ย แม่ก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
หัวใจ
ไม่ใช่
อันนี้อันละกี่บาทคุณยาย
อันละ20
อันละ20 บาทนะครับ
อัน100อันนี้สี่แล้วนะ
ทุกคน เรามาเที่ยวเราก็มาแวะชมถ้ำปลาก่อนที่จะแวะเข้าบ้านรักไทยกันหก
ปลาโทปลา
ฉันซื้อเท่าไหร่
เอาของให้เรามานะ
ปลามันจะพออิ่มดิ
ปลาโท
เยอะมากนะเจ็ดอัน
มา
ทุกเรียนไม่เอาหรอคะกำละ10 บาทขอโชคขอพรนะคะทำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะแม่
อยู่ข้างบนมี
อันนี้ก็คือเขา
ครบแล้วเนาะครบแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ คนไทยฟรีหรือว่ายังไง ฟรีนี่แหละไม่รู้ว่าอะไร <laughs> นี่ไงว่าจ่ายเจ้าหน้าที่นี่ไง คนละเท่าไหร่ครับ โอเคครับผม
สแกนได้ไหมคะเจ้าหน้าที่ เงินสดปะ
ไม่มีเหมือน
ไม่เอามา
ตายแล้ว
ไปแยกยายยังไง
พ่อ
เอาแยกยายหน่อยจันสแกน
ก็โอนให้ยายแล้วก็ขอยาย101มา เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ให้สู้เลยมา
ได้ไหมคะ
ขอโทษ
ถ้าจะมาต้องเตรียมเงินสดมานะครับทุกคน <laughs> สวยไหมเนี่ยถ้ำปลาถ้ำปลาฟีดฟีดอะไรนะอ่านให้ฟังหน่อย
ฟิชแคทเหรอ
ไม่คักแน่
ชื่อสวยจึ้งนะล่ะพ่อ
เกือบ
ครับผม ปึ๊บปึ๊บครับขอบคุณครับ เราได้ตั๋วแล้วแล้วก็เดินครับ นักผจญภัยนี่ ตึงตึงดึง
อาหารปลาค่ะคุณพี่
เพีย
ที่ไม่พอ
ถุงบักใหญ่เลย
ทำไม
ที่
ถุงบักใหญ่เลย
ลำปาง
อุ้ยวิวสวยนะนี่ถ้ำ
ภูเขา
แค่500เมตรเอง ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะอยู่ตรงเนี้ยข้างล่าง
แม่อยู่ไหนนั่นแม่ลืมเอาเบียร์เหรอ
แม่เขาไม่ให้เอาเข้า
ไม่แม่เอาวางไว้นู่น
ก็
เดี๋ยวอยู่นี่
เยอะไหมเขาไม่เอาไม่เอาหรอก ศูนย์เรียนรู้สำนักงานแล้วก็ห้องประชุมถ้ำปลา มีจุดกลางเต็นท์ด้วย
ใส่รองเท้าค่ะ
ไม่ถอดหรอกทำไม
ใช่
มาแม่เดิน
ปล่อยแม่ไปแม่จะถอดรองเท้า
กิน กินแล้วรวย ตามลูกศรที่เจ้าหน้าที่แนะนำให้เลี้ยวขวา แม่มาเดินเร็ว
โอ้โหห้องน้ำฟรีก็มี
18,000แม่ฮ่องสอน
ห้อง 39,000หน่อยกว่าเพื่อนอีก
19,000
โอ้ต้นไม้สวย ธรรมชาติ
เราเดินทาง
ธรรมชาติ
ยูทูบถ้ำนี้นะคะ ถ่ายวิดีโอของท่านเลยที่
ถ้ำปลา
ถ้ำปลา
Fish เลยนะ fish เลยนะ
แม่ฮ่องสอน
Fish class การภาษาอังกฤษว่า fish class
ก็จะเป็นร้านค้านะคะสวัสดิการนะก็ยังไม่ได้เข้า
สวัสดิการของเจ้าหน้าที่อุทยาน
อุดมสมบูรณ์มาก
ทางนี้ลูก นี่ จุดกลางเต็นท์ก็มีนะอยู่ตรงไหน
นี่ไง
จุดกางเต็นท์บ้านไทยใหญ่ห้องสุขา
อุ้ยเสียงน้ำตก เสียงนกอะไรนี่ เหมือนอยู่บ้านเราก็มีเสียงนกแบบเนี้ย
อืม
หุ่น อ๋อผู้ไหม ธรรมชาติ เราใกล้จะถึงแล้วครับ อีกประมาณ100กว่าเมตร ถึงถ้ำปลา ปลาอะไรนะลูกเขาบอกลูก บ้านปาง <laughs> ปลากระเบน ปลากระเบนที่ไหนใช่ปลาฉลามเหรอ เออ
ที่ถืออยู่นี่คืออะไรคะ
อะไรนะ
คุณคะที่ถืออยู่นี่คืออะไรคะ
ไหน
เนี่ยใน
หัวอาหารปลา ให้ปลาในถ้ำนี่เขาก็จะมีแผนที่ให้เราอ่านนะเฮ้ยมีอันนี้ด้วย ถ้ำหินย้อยใช่ไหมนี่
อุ้ยเราต้องเข้าไปในถ้ำแม่
นี่ถ้ำปลานี่ปลา
อ๋อ
ตื่นเต้นเนาะ
ว้าว ว้าว
มีน้ำตกด้วย
ใช่ไป อันนี้ครั้งแรกที่จะพา
พ่อระวังน้ำ ระวังน้ำระวังน้ำ
คุณแม่ไปเดินถ้ำ
วันนี้คุณแม่ของดิฉันก็จะไปเดิน
สะพานปลา
ปกติไปย่างได้ทำยากพาไปย่างทำด้วยสูดิ <laughs> เจอจะได้บ้างไหมนี่ นี่ หรือว่าพาแม่เราไปปล่อยถ้ำอะไรวันนี้ถ้ำคุณนางรองอะไรไหม
ว่าเดินได้ผู้สูง
ถ้ำอะไรนะไอ้คุณอะไรนะพ่อลืมชื่อ
คุณสถาน
ที่เขาติดถ้ำไหม
อุ้ยสวยจังเลยแม่เห็นปลาตัวใหญ่ไหม
เขาต้อง ธรรมชาติสวยมากเลยเพื่อน
ตัวเบลเลอร์เบล่า
ใช่
ไหน
นั่นไง
ไหนนี่
นู่น
นั่นไง
ไอ้ฟ้ามันมองไม่เห็น
อู้ปลาตัวไง แต่มันยังไม่ถึงถ้ำนะเนี่ย
ไอ้ฟ้า สั้นตัวเบลเลอร์เบล่า
ตัวนี้น่าจะหลุดออกมามันไม่ได้อยู่ในถ้ำไง
โอ้ยนี่ไงปลา ปลาแก่ปลาแก่
ปลานั่นไงนั่นไงนั่นไงมันหลบเย็นไหมน่ะ
ปลาน้อยแต่นี่ปลาอะไรเนี่ยตัวใหญ่แท้
ปลาแก่ไงที่เธอมันอยู่บนภาพอ่ะเนี่ยแหละ
ใช่มันลงมาได้ไงเมื่อมันอยู่ของมันอยู่แล้วเอานี่ดูมันจะกิน
พยายามเลยยามเลย
จากมันสิกินเลย
กินไหมหรือมันอิ่มแล้ว
กิน
กิน
เนี่ยดู งับเขาให้บอกแล้วครับบอกแล้ว
เอาไปเลย
ไป
นี่แหละปลาต้นตำรับที่นี่เลย
นู่นปลาน้อยก็มีลูกมันไม่ใช่ไหมน่ะตัวน้อย
น่าจะใช่นะป๊อป
โอ้
เฮ้ย
ยเอาใหญ่เลย
พี่เล่พี่เล่มาพี่
มันน่าจะโดดออกจากไอ้เนาะจากถ้ำมาเนาะตัวนี้เนาะ
อันนี้คือปลา
ดื้อ
ปลาถ้ำเสียเท่าเนาะ
ไม่มันมีชื่ออยู่เมื่อกี้เขาบอกอยู่ปลาแล้วนะเนี่ยพ่อลืมเนาะ
ปลาอะไรนะอุ้ยทำไมเขามาต้อนรับแขกดีจังตัวเนี้ย
ไป มันมีชื่ออยู่ลืมชื่อปลาเมื่อกี้เขาบอกอยู่
โอ้ยให้น้องกินแค่เนี้ย
นี่ตัวหนึ่งจากจัน มันคนละพันกันนี่ตัวหนึ่งเนี่ย
อันเนี้ยพันเนี้ยคือเจ้าของถิ่นเลย
พี่ตุบไง
พ่อนี่ไงอีกตัวนึงนี่นี่นี่ตัวนี้
ไหน
สามตัวนี่
ปอฮัดอยู่ไกลกัน นู่นตัวหนึ่งอยู่นู่นข้างๆนู่นมันลอยอยู่นู่นน่ะนู่นน่ะ
นี่ไงนี่ไงกำลังรอมา ระวังด้วย
อันนี้ยังไม่เข้าถ้ำนี่พวกนี้น่าจะหลุดออกมาไป
โอ้โห
ต้องอยู่ธรรมชาติไง
โอ้ยให้น้องอีน้อยมันกำลังวิ่งมาถึง
แม่ มาดูนี่ จันเป็นแสน หัว หัว
อันนี้ปลาเล็ก
ใช่มันเยอะมันธรรมชาติไหมหนู มันอยู่ในอุทยานไงเอาไม่ได้ไง
อันนี้คือปลาเล็ก
เขาเลี้ยงมันธรรมชาติไง พอละมั้ง
ไป
พวกในถ้ำไม่ได้กินเลย
ไปทำปะ
ไปไหมเดิน มันหลุดออกมาพวกนี้
เราจะไปถ้ำปลา
ธรรมชาติสร้างมาให้มนุษย์เราก็ต้องรักษาไว้ นี่สวยงาม สะพานปลา สะพานปลา ไปทางนี้ครับตามลูกศรเลย ยังไม่ถึงถ้ำปลาครับแค่ข้ามสะพานก็เจอปลาแล้ว สวยงามยิ่งนัก เราต้องเข้าไปดูในถ้ำ มาดูนี่มาดูนี่เพื่อน ปลาเยอะไหมลูกตรงนี้โอ้เยอะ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  นู่น โอ้ปลา ตะเพียนนี่ ตัวยังไง
เข้าไปให้แพ้หรือเปล่า
ไม่มีแต่ปลาปลานี่กินผักอยู่แล้วลูกมันกินทั้งวันก็จะเบื่อมันหรอมะ
โอ้ไปพอ
ปลาทางนี้ อยู่นู่นเยอะกว่านะยายเนาะขาผม
นี่มัน โลนพุ่นเยอะ
พวกนี้มันหลุดมาอยู่เนาะข้างในลูก
กินป่าออกเลยอะ
ครับ
อยู่ในหูทำมู
พวกนี้มันหลุดมาเนาะตามธรรมชาติ
หมูนี่มันรู้ว่าออกไปพอปุ่นมืดแต่คือลูก
โอ้ยลูก ยังสวยเลย
อย่างสวยเลย คุณยาย
แล้วเขาดูกันว่าเขาขาย
เดินไปตามเนี่ย
เดินไปตามทางเหรอ
เดินไปตามทางเอาไปต้นที่
ปลาอันนี้ไม่ใช่ถ้ำนะลูกมันอยู่ในถ้ำนะปลา
ถ้ำอยู่ใน
เออไปพอในหูทำมัน
บ่อสวย
นะ
เราเข้าไปในถ้ำก่อนตรงนี้ในนู้น
อันนี้คือ ลำน้ำถ้ำปลา ลำน้ำสองสี บริเวณนี้เป็นจุดที่ลำน้ำปลาซึ่งไหลมาจากภายในถ้ำปลา มาบรรจบกับลำน้ำแม่สงีซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของ แม่น้ำปายในช่วงฤดูฝน ลำน้ำแม่สงีจะมีสีขุ่นจากตะกอนดินทำให้เกิดปรากฏการณ์ลำน้ำสองสีที่มีความสวยงามอย่างมาก พูดจริงเหมาะที่เราเอาเสื่อมาปูกินข้าวเนาะ แบบปิกนิกได้นะเนี่ยจริงๆ
เดี๋ยวเขาไม่ให้หรอก
ไม่ถ้าเจ้าหน้าที่แบบเขาญาติแม่แบบเหมือนเรามาเที่ยวไม่รู้เข้าใจไหม มีน้ำมีปลาเราก็มานั่งกินข้าวแต่ว่าห้ามทิ้งเศษอาหารลงน้ำไง
ห้อยเรือจะเสื้อนี่
ธรรมชาติ ร่มเย็นสบายครับเหมาะแก่การมา ทำความปิกนิกเนาะถ้าเขาเจ้าหน้าที่เข้ามาเนาะเนี่ย หมูก็เดินก่อนได้ลูกพ่อรอเอง ไปดูไม้ก่อนนี่เป็นยังไง ปลาตกเงี้ยไปนิดนิด <laughs> ปนี้ตกไงวะล่ะ
ไม่กลับมาแล้ว
ปะ
นั่นแหละหนูเคย
อยู่ในถ้ำเยอะกว่านี้ นู่นปลานิลตัวใหญ่ยัน
เนี่ยเขาบอกว่าในถ้ำเยอะ
ก็ถ้ำปลาไงนี่ไม่ใช่ถ้ำไง ไม่ได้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 
มาแล้วก็ต้องไป
ไหมนี่ใกล้ถึงรอยไหมน่ะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะเห็นไหม
มันไม่ได้อยู่ในถ้ำอยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างล่างไง
จะไปยากอะไรพ่อแบกได้อยู่
ป้าแล้วมองด้วยนะขนมมึงเดิน ห่วมลงไปนะ
ธรรมชาติล้วนๆ
หูปอเปิ้นเอาผ้าเช็ดสีมาปูข้างอย่างต้นอย่างหูปอหัน ฮะ
สามตัว
ขอจ้ะ ขอหวยจ้ะ มาดูสิจ้ะ
สามตัวเด้อปูไอ้สามตัวเด้อ
เข้าฝันนะ บอกในยาไปเข้าฝันนะเพชร เพชรบอกย่าไปเข้าฝัน
เขาฟันลูกนี่เด้อมาแรงสามตัวตรงน้อยใหญ่ เจ้าที่เจ้าทาง
เลยว่าเขาฝันอายเนาะ เลยว่าเขาฝันอายเนาะ
แล้วเราก็มาถึง ทางเข้าถ้ำป่า นี่ ทางเข้าถ้ำป่า มันก็จะมาต้อนรับเราเลยครับ ตรงสะพานก่อนอันดับแรก
ได้นะคะ
มันกิน
โอ้โห
แล้วก็ไหลลงธรรมชาติด้วยเนาะ
ใช่
คุณก็ปล่อยให้มันไหลลงไปตามธรรมชาติแต่ไม่ลงไปเนี่ย
ว้าว โอ้
ธรรมชาติล้วนๆเดี๋ยวเราค่อย
สวย ชื่ออะไรนะ ชื่อปลาอะไร
search ดูใน YouTube
ทำตัวไงบ่ป๋า
นี่ไงถ้ำเห็นแล้วไหม
ไหน
นี่พาแม่ไปหน่อย เอาแม่หน่อยนี่
เดี๋ยวแม่ก็มา
เอาที่ตัวเราปวดขาอยากให้เราไปนั่งแม่
แม่ โอ้ยเราเรื่องเนี่ยไม่กินเรา
ไม่รู้อยากให้เรา
ถ้ำป่าเราก็มาถึงจนได้นะครับ นี่จะเป็นบ้านไทยใหญ่ เน็ต เอาหัวอาหารมานี่ เน็ต ปลาตัวนี้อย่างอ้วนเลย ตัวนี้อย่างอ้วนเลยเอามาแม่นี่ไม่ให้ปลานี่ ตัวนี้อย่างอ้วนเลยนี่
ได้ค่ะลูก
คอยดูครับ คอยดูครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับปลาถ้ำ
ของคนนะคะเนี่ย แต่ลูกมาได้
ไปแม่ทำ อยากเห็นถ้ำปลา
ปลาชื่อปลาอะไรครับนี่
ปลาพวงค่ะ
ปลาพวงปลาพวง พอวงอพวงปลาพวงนี่ไง
ปลาพวง
ปลาพวง ปลาตะเพียนสีแดง
ปลาพวง ปลาพวงปลาพวง โอ้โห นี่ไงปลาตะเพียนสีแดง
อ๋อโอ้นี่ทำไมตัวนี้มันงอเอาให้มันกินหน่อยหางงอนไหมเนี่ย เห็นไหม
มันแก่แล้วเหรอ
หางมันงอปลาเนี่ยดูตัวนี้เนี่ยดูตัวนี้
ปลา
โอ้ตัวบุกใหญ่
รีบย้ายไปหา
โอ้ตัวใหญ่ ปลาพวง เยอะไงสัมปะสวายเลยแหละจันเนี่ย
ปลาแม่ไปถ้ำมา
จะไปพาบ่
เพิ่มเห็นไหมคะสิ่งค้างที่สิบบาท ปลามีเยอะนะคะ ป้าป้าค่ะ อันที่เป็น
ตังค์ไม่มีมา
ชอบมาก
โอ้โหมันเยอะมากเลยในถ้ำ อ่ะใครมาแล้วลูกอ่ะ มีปลาไหม เรามาถึงถ้ำแล้ว
อันนี้ถ้ำปลาเหรอ
นี่ไง สมเด็จเฮ้ยพระราชินีมาด้วย นี่ไง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาณถ้ำปานี้เมื่อวันพุธที่ 4 กุมภาพันธ์ 2541
แม่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่ซื้อหัวมาเพิ่ม
เบิร์ด
อุ้ยจันน้อยจัน มาดูในถ้ำเนี่ยโคตรเยอะเลย ปลาถ้ำอย่างแท้เลยอยู่ในถ้ำเลย ปลาดมันมาอยู่ในนี้เนี่ยถามหน่อย เอาแล้วทำไมไม่ออกไปข้างนอกเขา หรือว่าทุกพวกนอกมันออกไปแล้วมันเข้ามาไม่ได้
ว่าเลย
ปาด อยู่ไงในถ้ำนี่ มันจะตรงเนี้ย ก็พอพระราชินีมาเนาะ
ปลาตัวนี้
เอาลูกอ่ะกินกินกิน โอ้ตัวมันรู้จากที่อยู่มันเนาะมันอยู่แล้วมันปลอดภัยเนาะ ถ้าอยู่ข้างนอกคนก็ อาจจะโดนจับไปกินก็ได้เนาะ กินลูกกินกิน โอ้โหดูถ้ำแค่นี้แต่ปลา เนาะปลาเต็มเลย ถ้ำแค่นี้อาจารย์ดูมันอยู่กันเป็นแสนตัว แม่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวไหว้แม่ดูใครมา พระราชินีมานั่นน่ะ แล้วดูถ้ำแค่นี้ปลา
โอ้สมเด็จ
นี่คนใจบุญเขาให้อาหารปลาครับ คนสวยให้อาหารปลาด้วย
ราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินมา
โอ้ยถ่ายรางวัลงาม
ถ้ำปลานี้เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2541
นี่
น้ำตกผา
จะมาอีกลูกกับแม่ <laughs> เนี่ยทำแค่นี้เนาะ
ทุกค น
ดู
นี่คือถ้ำปลาน้องลิเล่กำลังให้
ทำแค่นี้แหละ แต่งงพวกนั้นน่าจะหลุดออกไปอยู่ข้างนอกกัน
ใช่เพราะว่ามันเป็นทางทะลุกันไง
เนี่ย ปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างข้างล่างนู่นทำไมอยู่ข้างล่างตัวขาวไม่เห็นปลาเผือกไหมน่ะ
ลึกไหม
น่าจะลึกอ่ะ
ไม่มันมีตะเพียนแดงกับปลาอันนั้นแหละ
โอ้โห
มันอยู่กันยังไงวะแน่นเลยไหม
แน่นเลย
แต่ถ้ำข้างในน่าจะใหญ่อยู่นี่ในตัวนี้อ้วนจันมาแล้วนี่นี่ตัวอ้วนนิดนิดขาวนี่
ใช่ใช่ <laughs> ปลาอะไรวะนะ ปลาเดียวกันเหรอไม่น่าจะใช่แล้วนะ
มีตะเพียนแดงแล้วก็ปลาช่อนที่ว่า
อ่า
แล้วก็
แล้วก็ปลาอะไรนะปลาพวง
มี ปู่ฤาษีให้เรากราบไหว้ ในถ้ำ สมัยก่อนน่าจะ
โอ้โห
เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะนี่ จัน
แหล่งน้ำ
แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะนี่คนเขียนไว้นี่
น้ำ
แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้ำปลา
เออ
ให้เรารู้ว่า ปี2541สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในสมัยนั้นก็คือ
คนเขียน
แม่พูดไปทยาน
ได้เสด็จมาเมืองณถ้ำแห่งนี้เมื่อวันพุธที่4 นะครับแต่ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นพระแม่พันปีแล้ว
ทำไมแม่ก็อย่าทำอะไรให้มันเห็นสิคะ ทำเป็นมั่ว
ครับผม
อย่าถ่ายถึงเห็นหลังนะ
แล้วก็ ไม่ได้เห็นค่ะ
เป็นเกียรติ ถ้ำสวยงามมากเลยเพื่อนถ้าใครมาที่แม่ฮ่องสอนหรือว่ามาบ้านรักไทยก็ให้แวะนะให้อาหารปลา ถ้ำปลาแห่งนี้ สวยงามครับธรรมชาติ
สวยงามค่ะธรรมชาติมาก
นี่ถ้ำแค่นี้แหละแต่มีปลาเป็นแบบหมื่นๆเป็นแสนตัวเลย ไม่มีตัวใหญ่ด้วยไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ
อุ้ยแม่ดูปลาดุก
มีดุมาด้วยนะ
แม่ดูมันออกมาแล้ว
ดูตัวปลาแต่ละตัว
<laughs> ดูออกมาแล้ว
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
โอ้โหใหญ่มากเลยนั่นนะตัวนี้
อืม <laughs> พี่เนทเอาขาหย่อนนะเมื่อกี้ป้าต้องเตือนลูกนะเวลาไปเที่ยวไม่ได้
โอ้โหดู
เราไม่รู้ว่ามีตัวใหญ่นะไม่งาบดึงลงไปก็เสร็จ